เอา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 บอกว่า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  เออว่าอย่าว่าเอาหมุนรอบทิศทางเอา ไหน อืม เอาเอาเอา อยู่กับปูอยู่กับปู ว้า อยู่กับปูอยู่กับปู ว้า ไม่ให้ไปกับเขาหรอกอยู่กับปู เออเออเออไม่ว่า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  เอา เอาเอาหมุนรอบทิศทางเอาไม่ว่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 า เออเออเออเดี๋ยวให้ไปกับเขาเดี๋ยวให้ไปกับเขา เดี๋ยวให้ไปกับเขาไม่อยู่กับปูใช่ไหม อยู่กับปูไหม
อยู่เนาะ
อยู่กับปูไหม อยู่กับปูหรือไปกับเขา เออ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  ไปกับเขาไปกับเขา
ให้ไปอยู่ให้ไป
เออ
ให้ไปอยู่นะ ให้ไปอยู่อยู่กับปูไปก่อน
เอออยู่กับปูก็ได้ นะ เออเออเออ โอ้ย
ให้ไปอยู่เหรอให้ไปดีไหมเนี่ย
เต้นยึกยึกกัน โอ้ย มันยังนะบาดนี่ เออ
ไปดีไหม
อยู่กับปูไหมอยู่กับปู ว้าวเอ้าทำไมอยู่สูงจัง ทำไมอยู่สูงจัง อยู่สูงจังสูงจังสูงจัง อยู่กับปูหรือไปกับเขา ล่องเลยไม่ย่อมขึ้น เออเออไปไปไปกับเขาลูกไปกับเขา เดี๋ยวเขายังไม่ไป เขายังไม่ไปสองนาทีกว่า เขายังไม่ไปเขายังไม่ไป เขายังเขายังไม่ไป เขายังไม่ไป เขายังไม่ไปเขายังไม่ไป เขายังไม่ไปเห็นไหมเขาอยู่กันทุกคนหนึ่ง เขายังไม่ไปเขายังไม่ไปว้ายตายแล้วลูกซาร่า เขายังไม่ไปไหนเลยเขายังไม่ไปไหนเลย เขายังไม่ไปเลยครับเขายังไม่ไป